ครับความต้องการในการ ออกแบบนะครับ ตัวหลังคาชุดบนเนี่ย คือมันจะมีเสากลาง ตรงจุดยอดของปัญญารวมกันเนี่ยอยู่ด้านล่าง ตรงนี้มีเสากลาง แต่ว่าตรงนี้มันไม่มีเสากลาง ทีนี้ ผมต้องการให้ออกแบบเป็นลักษณะของจันทัน เป็นเฟรม ก็เป็นจั่วมาชนกัน ทีนี้ตามแบบมันให้ระยะของแปเนี่ยให้ห่างได้1.50 เมตร ทีนี้ผมต้องการให้แปตัวสุดท้ายกับแปตัวแรกเนี่ย ห่าง1.25 เมตร แล้วที่เหลือมันก็หารกัน จะอยู่ประมาณ1.40 เมตร ช่วงห่างของ ตัวเฟรมเนี่ย ผมต้องการประมาณ4เมตร เพราะระยะเสามัน8เมตรเพื่อให้ สามารถใช้ประสิทธิภาพของแปได้เต็มที่ แต่ถ้ามันไม่ได้ก็ เอา8เนี่ย หารเป็น3ช่องก็จะตกประมาณช่องละ 2.67 เมตร ผมคาดว่าน่าจะใช้ตัวจันทันเนี่ยไม่เกิน 8 นิ้ว ครับ โดยโครงสร้างที่ผม ต้องการเนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ คือแบรนด์ของแลนบิวเนี่ยเขา สามารถทำได้ถึง16เมตรไม่มีเสากลาง โดยใช้ ลักษณะของโครงสร้างลักษณะนี้ อาจจะประมาณ10นิ้วหรือ8นิ้วก็แล้วแต่นะครับตัวนี้ ซึ่ง เราอาจจะมีคาดแนวนี้เพื่อความแข็ง อันนี้แล้วแต่ดีไซน์ผมไม่แน่ใจ ตัวชุดบนก็เป็นลักษณะนี้ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ พุดตรงนี้ที่ไม่มีเสากลางเนี่ย ไม่รู้ว่าเราต้องใช้ truss หรือมาช่วยตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ตรงกลางระยะ 4 เมตรเนี่ย เพื่อที่จะไม่ให้มันรับน้ำหนักเยอะเกินไป ครับ ในส่วนของชุดข้างล่าง เนี่ย ถ้า 4 เมตรได้ก็ 4 เมตร ถ้า 4 เมตรไม่ได้ก็เหมือนที่ผมแจ้งก็คือ2 เมตร 67 ชุดข้างล่างเนี่ยตัว มันมีคาน RC วิ่งตลอดแนวกลาง ผมต้องการที่จะตั้งดั้ง ขนาด 4x4 หนา 2.3 แล้วก็ตัวอกไก่จะเป็นเหล็ก 4 นิ้วประกบคู่หรือว่า 5 นิ้วประกบคู่หนา 2.3 ก็ ถ้ามันแอ่นก็เสริม ดั้งไป เพราะว่าดั้งเนี่ยมันเสริมได้ตลอดแนวอยู่แล้ว ในส่วนตัวจันทันเนี่ย ก็ อาจจะเป็น 8 นิ้ว ห่างกัน 4 เมตร ครับ แล้วก็ ถ้า deflection มันไม่ผ่าน เพราะว่ามันยาวเกินไปตัวจันทันเนี่ย เราอาจจะเสริมตรงนี้ได้ เพราะว่าตรงนี้เป็นคาน แล้วก็เสาช่วงระยะ 8 เมตรเนี่ย เสริมในลักษณะนี้ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่า เสริมไปที่จุดที่แปรมันลง
เฮีย ท่อ3/4 8.5ของ TSAI ของหมดและไม่ได้ผลิตเพิ่ม รับท่อโพลี ของท่อน้ำไทยแทนมั้ยครับ
ตัวนี้มัน
ไม่เอา
เป็นระยะ 50 เซน คานเนี่ยมันลึก 50 อาจจะ เป็นลักษณะนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่า แล้วก็ ตรงกลางเนี่ยในเมื่อเรามีดั้งอยู่แล้วเนี่ย ผมอยากให้เรายันเหล็ก เป็น เหล็กธรรมดาไม่ต้องเป็นเหล็กคูฟอร์มนะครับชุด ดั้งอกไก่ ครับ แล้วก็ชุดตัวยันเนี่ย ไอชุดตัวยันเนี่ย ชุดนี้เนี่ย เพื่อที่จะช่วยให้ deflection มันน้อยลง ถ้ามีชุดนี้แล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนี้เลยก็ได้ ตัวนี้ผมเขียนสูงไปหน่อยความจริงระยะมันไม่เท่ากับขนาดนี้หรอกครับ ส่วนลักษณะการวางแปก็เหมือนกันก็คือชุดแรก ห่างออกมาสัก 10 เซน 15 เซนตัวแรก แล้วก็มาที่เมตร 25 ตัวนี้ก็ ตัวปลายเนี่ย มันยื่นเลยคานไปแค่ไม่เกิน 10 เซน เพราะว่าคานมันหน้า 25 ก็ให้ตัว ชายคาเนี่ยมันปิดขอบหลังคานพอดี แปตัวแรกนี่ก็อยู่ปลายจันทัน แล้วก็มาเมตร 25 แล้วระยะที่เหลือก็น่าจะประมาณเมตร 40ครับ ครับ อันนี้เท่านี้ก่อน ถ้าสงสัยยังไงโทรหาผมได้เลย